สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ เจอกันหน้าครกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มาพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ตาลสิพาเฮ็ดตำหอยแครงพี่น้อง มื้อนี้ตาลใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งเลยค่ะ ใส่ลงกะรวมเลยพี่น้อง อันดับต่อไปก็ใส่มะเขือเทศค่ะ หั่นแนวนี้พี่น้อง ใส่สามลูกก็พอมะเขือเทศ ต่อไปก็มะนาวค่ะ น้ำมันลงไป ต่อไปก็ผงชูรสจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บก็บ่ได้ซื้อมาจักเทื่อพี่น้อง แล้วก็ตาลใส่เป็นกะปินำพี่น้อง นี่จ้ะ ก็น้ำปลาสักนิดหนึ่ง ตำส้มตำตาลบ่มักใส่กระเทียมพี่น้อง มันเฮ็ดให้จืด น้ำปลาร้า ต่อไปตาลก็จะใส่เส้นขนมจีนจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ยั่วแฮงมันสิเละ อันดับต่อไปตาลก็ใส่เป็นหอยแครงพี่น้อง หอยแครงลวกแกะเปลือกมาแล้วค่ะ แล้วก็มื้อนี้ใส่เป็นถั่วต้มนำค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็คุเรให้เข้ากัน มาพี่น้อง อันดับสุดท้ายตาลสิใส่เป็นหอมเปรย์ค่ะ หรือว่าผักชีใบเลื่อย ใส่ลงไปให้มันหอม คนอีกรอบนึง โอ้ คือหลายแท้เนาะ กินหมดบ่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ สำหรับ EP นี้ก็คือ EP ที่ 70 แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้ฮอด 100 EP แล้วค่ะพี่น้อง ผู้ติดตามกะใกล้ฮอด 100 แล้วพี่น้อง เดี๋ยวครบ 100 คนติดตาม สิฉลองด้วยการตำบักแจ่วนั่นแหละพี่น้อง จ้ำแจ่วโชว์คือเว้าไว้แหละ <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ตาลสิพากินตำหอยแครงค่ะ หรือว่าเอิ้นว่าตำซั่วหอยแครงก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ ตำข้าวปุ้นใส่หอยแครงก็ได้ วิธีทำตาลกะเฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตาลอาจสิ ถ้าตาลกินยาวเกินไป ตาลอาจสิเฮ็ดวิธีทำแบบสปีด เร่งสปีดไว้แน่พี่น้อง คลิปมันยังสิบ่ได้ยาวจ้ะ ส่วนเฮ็ดคลิปเฮ็ดเต็มๆ กะอาจสิแยกลงอีกทีหนึ่งเนาะ ตาลบ่อยากให้คลิปมันยาวไป เพื่อแบบพี่น้องบางคนเน็ตช้าจั่งซี้ ยังสิบ่ได้โหลดโดน ปรุง 3 รอบพี่น้อง <laughs> ยังบ่เป๊ะอยู่ ที่แรกมันแซ่บแล้วเด้ พอปรุงอีกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> มา เดี๋ยวลงมือกันเลยพี่น้อง อาจสิได้ใส่ทั้งช้อนทั้งมือนะพี่เนี่ย ผักแกล้มก็มีอันผักขาพี่น้อง ผักขาดิบ ที่แรกว่าสิลวกแต่มันบ่น่าสิเข้ากัน ตาลก็เลยกินแบบดิบดีกว่า ในนี้ก็มีอันถั่วต้มแล้วล่ะพี่น้อง ถั่วลวก ประเดิมคำแรกด้วยขนมจีน เส้นเหนียวๆ แล้วก็กับถั่วต้มค่ะ ตามด้วยหอยแครง หอยแครงมื้อนี้หน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าสดเด้อจ้ะ เนื้อหวานดี แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง บ่คาวแฮง ลางเทื่อตัวใหญ่หลาย มันเวียนหัวแล้วพี่น้อง เมาเลือดหอยแครง โอ้ โอ้ น้ำ ใส่อัน อิหยังก็ บักถั่วต้มเข้าไป แซ่บๆ พี่น้อง มันเข้ากันกับผักขา กับข้าวปุ้น แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยนำพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยนี่เข้ากับอันหอยแครงจ้ะ เอาถั่วดิบมากินกับถั่วต้ม <laughs> บ่แม่นหรอกพี่น้อง มันเหลือก็เลยได้เอามาใส่จานไว้นำ <laughs> เพื่อได้หย่ำ หยิบหย่ำ อันใดต้นน้อยๆ ตาลก็ม้วนใส่ทั้งก้านเลยพี่น้อง ตาลมักกินก้านผักขา มันมันดี ใบหอมเปรย์พี่น้อง หรือว่าผักชีใบเลื่อย ตาลหายไป 5-6 มื้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิป หมาป่วย ป่วยการเมือง ที่แรกมันซึมๆ เนาะ ตาลเปลี่ยนอาหารให้มันใหม่บัด คือจั่งมื้อนั้นให้มันกินหลายอย่างพี่น้อง ทั้งอาหารเปียก อาหารเม็ด มันก็เลยกินหลายโพด มันก็เลยขย้อนออกมา พอมันขย้อนตาลก็เลยเริ่มสังเกตอาการมัน มันก็เป็นซึมๆ เป็นบ่ไหวบ่ติง ก็เลยรอเบิ่งอาการ 2-3 มื้อมันก็บ่ดีขึ้น ก็เลยหอบกันไปหาหมอ พอไปหาหมอไปตรวจอิหยัง หมอก็บอกว่าปอดว่าหยังปกติ แต่เขาก็เจาะเลือดไปตรวจ ก็แจ้งผลมาบ่มีหยังพี่น้อง มันไข้การเมือง เพราะว่ามันน่าจะเบื่ออาหารกับตาลบ่ได้พามันออกข้างนอก 2-3 อาทิตย์ ไปนั่งถ่าหมอเนาะ พนักงานย่างมาถามว่า มาฉีดวัคซีนเหรอพะนะ <laughs> เราบอกไม่ หมาไม่สบาย เอาไปสองตัว จนเขาถามว่าตัวใด เพราะว่ามันบ่คือหมาป่วยพี่น้อง มันดื้อ มันร่าเริง มาคิดเบิ่งทีหลัง อ๋อ มันน่าสิเหงา บ่ได้ออกข้างนอก <laughs> มันเลยซึม เดี๋ยวต้องพาออกดูๆ แล้ว พาขี่มอไซค์เล่น หมาคนอื่นเขาก็แบบสงบเสงี่ยม หมาตาลแล่นอ้อมร้านเด้อ อ้อมโรงพยาบาลเนาะ บ่คือหมาป่วย แต่เห็นมันซึมบ่ได้พาไปก่อนพี่น้อง กันไว้ เผื่อเป็นหยัง มันบอกเฮาบ่ได้นะว่ามันเป็นเจ็บหม่องใด ก็เลยเป็นคือจั่งแบบ ไปตรวจสุขภาพไปในตัว หอยแครงสดๆ จ้า มื้อนี้ย้านสิได้ไห้อยู่ พริกตาลบ่ได้ตำแหลกแฮงพี่น้อง ตาลย้านห้องข้างล่างเขาด่า <laughs> มันเสียงดังนะ ยามตำ เอาผ้าฮองไว้ก็ยังมีเสียงอยู่จ้ะ เกรงใจเขา แซ่บบักถั่วต้มพี่น้อง ตำใส่กันแซ่บๆ เดี๋ยวมื้อหลังใส่กะหล่ำต้มนำ ไปจำมาจากร้านเขาพี่น้อง เวลาไปกิน เห็นเขาตำใส่ผักลวกนะคะ ผักบุ้งผักหยังลวกนี่จ้ะ มันแซ่บดี ก็เลยเอาจำมาใส่เฮ็ดเอง มื้อนี้พริกดิบพริกแห้งปะทะกัน อันใดสิออกฤทธิ์ก่อน ข้าวปุ้นเวลาเฮาคนเนาะพี่น้อง ขนาดบ่ได้ตำ คนให้มันเข้าพริกเข้าขิงเข้าเกลือ มันก็เละ <laughs> เส้นมันขาด อันที่บ่ถ่ายคลิปอะที่ว่าหมาซึมอะพี่น้อง มันนอย อารมณ์เฮานอยนำหมาแหม ไห้ใส่หมา ย้านหมาเป็นหยัง <laughs> ก็เลยบ่มีอารมณ์เฮ็ดคลิป ย้านแบบมาเฮ็ดแล้วก็หน้าตาบ่สดใสจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยบ่เฮ็ด แต่ว่าพอได้รู้ผลแล้วว่าเขาบ่เป็นหยังก็ โอ้ โล่งใจ เกือบไปบน เลี้ยงมันมา 7 ปีกว่า มันเคยบ่สำบายอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้อง เป็นพยาธิเม็ดเลือด เพราะว่ามันมีเห็บตอนนั้น โดนแล้ว 3-4 ปี 5 ปีแล้วมั้ง ก็รักษาหาย ไอ้ปอมพี่น้อง ไอ้ตัวขนใหญ่ๆ อะ ปอมเมอเรเนียน ไอ้ขนหลายๆ อะ กับมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นโรคอันผิวหนัง ขนมันยาวหลาย เวลาอาบน้ำแล้วเป่าบ่แห้ง มันก็เลยเป็นอันคือเชื้อราหยังซี้แหมพี่น้อง นั่นแหละ ตั้งแต่เลี้ยงมาเป็นสองเทื่อ นอกนั้นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง 7 ปีกว่า ส่วนสีขาวบ่มีหยัง บ่เคยเป็นหยัง นอนอย่างเดียว หรือว่ามันไข้แล้วมันก็เซาเองบุ เฮาก็นึกว่ามันนอนซื่อๆ เนาะ มันขี้นอน ตาลเห็นหมาผิดปกติบ่ได้ ตาลหอบเข้าโรงบาลอย่างเดียว <laughs> มันเคยขนร่วงแล้ว ขนหม่องตามันร่วงเนาะ ตาลก็ว่าแม่นหมาถืกอิหยังกัดตาโป ก็พาไปหาหมอ <laughs> เฮาก็แบบตื่นเต้นไปหาหมอ แบบใจร้อนใจรนจั่งซี้ไปหาหมอ พอไปฮอดหมอก็หยอกหมา โอ๊ย น่ารักจังเลย เพิ่นก็บอกว่า อ๋อ ขนมันร่วง มันไม่ได้เป็นอะไร พะนะ คนเลี้ยงนี่ตื่นเต้นไป เดี๋ยวใส่ส้มก่อนพี่น้อง มันหาเส้นยาก มันใกล้สิหมดแล้ว มันหาเส้นยาก ตาลบ่ได้ใส่เส้นหลายปานใดมื้อนี้ ตาลย้านตาลกินบ่หมด ผักข่าสดดีดีพี่น้อง เหม็นตวงดีดี มันกลิ่นตลบอบอวน บักหอยมันไปลี้อยู่ข้างใต้ผัก พริกออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง แสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว เจ้าแม่นาคีออกแล้ว บักถั่วต้มหั่นนั่น หั่นตอนน้อยโพด หยิบบ่สะใจ อุ้ย อย่าขวมเด้อ เขาสิได้ซา แซ่บพี่น้อง ใส่ชูรสหลายกว่าปกติ กินไปก็คอแห้งไป แต่มันก็แซ่บเนาะ แซ่บถั่วต้มพี่น้อง เข้ากัน คือตำป่าเมืองเลย จั่งซี้ใส่ผักลวก เคยไปกินนั่น ร้านตำป่า เพิ่นเป็นคนเลยเฮ็ดแซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นสิใส่ผักลวก ผักกันจองลวกจั่งซี้ แล้วก็ข้าวปุ้นเพิ่นสิบีบฮ้อนๆ เลย สดๆ ข้าวปุ้นฮ้อน เส้นด้องแด้งอิหยังซี้ก็มีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้มีโอกาสตาลสิพาไปถ่ายคลิป อยู่ไกลๆ ดอกพุ้น เคหะบางพลีพุ้น <laughs> ต้องขับรถไป ย้อนกินตำป่าร้านนั่นล่ะพี่น้อง เลยเฮ็ดให้อยากไปจังหวัดเลย บ่เคยไป สิไปหากินตำป่านี่ล่ะ <laughs> เขาบอกขึ้นชื่อ ข้าวปุ้นฮ้อนเนี่ยจ้ะ คนอื่นอยากไปเที่ยวนะ ตาลอยากไปหากินตำบักหุ่ง ขนาดแบบเพิ่นมาเปิดอยู่นี่ เฮายังรู้สึกว่ามันแซ่บ เพราะฉะนั้นเฮาต้องไปที่ต้นกำเนิด ไปลองหลายๆ ร้านนะ ใช่ไหมพี่น้อง หอมใบหอมเปรย์ หมดแล้วพี่น้อง หอยแครง เหลือแบบบ่ได้ตำใส่ก็มีจ้ะ เดี๋ยวปิดคลิปยังเอามาจิ้มน้ำตำบักหุ่งต่อ ตาลบ่อยากให้คลิปมันยาวพี่น้อง ตาลกินช้า นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาข้าวปุ้น เนี่ย ตาลใส่ข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้นตลาดเฮานี่แหละ เอามาคลุกต่อแล้วก็กินกับหอยแครงที่มันเหลือค่ะพี่น้อง ที่บ่ได้ตำใส่ต่อจ้ะ เพราะว่าก็ยังบ่อิ่มปานใด ถ้าตำหลายก็ย้านมันเหลือ มันจะได้ของจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยอดการติดตามตาลก็ 98 คนแล้วพี่น้อง อีกสองคนสิได้จ้ำแจ่วฉลองแล้ว <laughs> จั่งใดตาลก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบใจทุกการคอมเมนต์กำลังใจสำหรับผู้ติดตามใหม่ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจตาลนะคะ ตาลขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ตาลก็พยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์สละเวลามาตอบเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเติมกำลังใจให้ คอมเมนต์หนึ่งก็สร้างกำลังใจให้ได้หลายมากๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดให้อยากเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจั่งซี้พี่น้อง บางมื้อนะ โอ้ย ขี้คร้านเฮ็ดคลิปเด้ บ่เฮ็ดดีกว่า พอมีคอมเมนต์เด้งขึ้นมาคอมเมนต์หนึ่งซี้ก็ เอ้ย มีพลังใจลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ดีกว่าพี่น้อง แม่นจ้ะ จั่งใดตาลก็ฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า EP หน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ